สวัสดีครับเพื่อนเพื่อต่อต่อไปครับวันนี้ผมมีนัดไปสนามไทยแลนด์เซอร์กิตกับเจ้าตัว m t 15คันนี้ครับก็จะเอาไปลองดูสักหน่อยครับกับรถแม็กเแบบนี้เดี๋ยวไปขี่ในสนามเล่นๆครับก็วันนี้ก็มีนัดกับเอ่อตู่ไรเดอร์ขับแล้วก็พี่หวานเดอะเทสครับพี่จะไปร่วมสนุกกันในวันนี้ด้วยก็เดี๋ยวลงไปดูนะครับว่ารถสไตล์แม็กเกตแบบเนี้ย จะไปขี่ในสนามแล้วมันจะมีความรู้สึกเป็นยังไงหรือมีฟิลลิ่งเป็นแบบยังไงซึ่งผมจะขี่คันนี้ไปจากบ้านเลยนะครับเดี๋ยวไปลองดูกันที่สนามดีกว่าเนาะไป ครับตอนนี้7จ็ดโมงแล้วออผมออกมาเส้นรังสิตน,นะครนายกครับออกไปทางปทุมไปทางสนามวันนี้สภาพการจราจรรถติดมากครับรถเยอะมากแต่ว่าก็ต้องค่อยๆไปนะครับเดินทางกันต่อ ันจะไปสนามครับเห็นเต่าข้ามถนนเร็วนะครับเดี๋ยวจะโดนรถทับซะเปล่าๆนะครับอะโอ้ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยแล้วแล้ว ไล่เต่าเข้าข้างทางเฮ no. ้เต่าเข้าข้างทางเดี๋ยวจะโดนรถเกียบครับครับไล่ตตยอะไล่เต่าเข้าข้างทา,างครับติดล้อมาพอดีเลย เดี๋ยวจะโดนเหยียบเพราะเปล่าๆนะครับครับผมก็เดินทางมาถึงสนามไทยแลนด์เซอร์จิตแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้พี่หวานเดอะเทสก็มากับน้องเพลงแล้วนะครับก็ขี่ตัว m t 15มาเช่นเดียวกันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัว Mo t ต GP เขานะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีทูโทนอะน้ำเงินเทานะครับอันนี้เป็นสีเทา หรือสีเทาลัโบกันเลยนะครับก็เรียกกันง่ายๆตามความเข้าใจกันที่แหละนะครับขี่มาแล้วนะครับ <I just S 1> ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมาเราขี่ในแบบของทัวริงกันไปแล้วนะครับแต่คราวนี้มาลองขี่ในสนาม <I just S 1> ดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับเพื่อนืนชาวสตอปไปครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว MT15 ครับแล้วก็อยู่ที่หน้าร้านกาแฟของพาราดิโซครับร้านกาแฟ อันนี้อยู่ที่สนามแข่งไทยแลนด์เซอร์กิตครับก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนครับอยู่ที่สนามแข่งเขาจัดเตรียมร้านกาแฟเอาไว้ให้แต่ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์เต็มร้อยเอร์เซ็นะครับหน่อยใครมาเทสรถหรือมาสนามแข่งไทยแลนด์ก็มาชิมกาแฟกันที่นี่ได้ะนะครับก็ได้เห็นหน้าตาของร้านกาแฟเวลวแล้วก็ได้รู้แล้วว่าผมอยู่กับเจ้าตัว MT 1 5คันนี้นะครับ m ต,ตัว MT หนึ่งคันนี้ผมขี่สีเทามาเป็น สีเทาลำโบนะครับก็เรียกกันง่ายๆก็เข้าใจกันง่ายๆนะครับเป็นสีใหม่ของปี2 0 2 1นะครับไม่ใช่มีแค่สีนี้นะได้มีสีนี้ด้วยครับมาด้วยมาด้วยน,นะครับกับเจ้าตัว m อ็มีคันนี้ผมเชื่อว่าเรื่องของสเปกเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วแหละน่าจะพอทราบกันมาพอควรแล้วแหละว,ว่า สเปไของ MT 1 5ตัวนั้นมีอะไรบ้างแต่ผมก็ขอกล่าวสั้นๆพูดกันสั้นๆน,นะครับไม่เยอะๆก,ก็อย่างแน่นอนไฟหน้าเนี่ยเป็นตัวโมโนโฟกัส LED อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ d a y ์ไลท์ด้านล่างจะเป็นไฟหลักนะครับ <c oughs> ก็ผมไปเร็วๆเลยแล้วกันครับเรื่องสเปคผมไม่ได้เน้นย้ำอะไรมากช็อคอัพอัพไซด์ดาวมาครับนะครับก็ดิสเบรกแต่ไม่ใช่ ABS นะครับด้านหน้าก็จะเป็นยางขนาด 110่อทับนะครับตัวนี้เป็นยาง IRC ที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับส่วนทางด้านหลังเองก็จะเป็นยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาทีเดียวครับเป็นยางขนาด1 4 0 7 0 17นะครับก็จะเป็นดิสเบรกด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องของช่วงล่างด้านหลังที่เขาเป็นโช๊คเดี่ยวนะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ย จะมีตัวกระดือแรงมาให้ด้วยนะครับก็จะเสริมความนุ่มนวลให้กับผู้ขับขี่นะครับรวมถึงตัวสวิงอาร์มเองตัวนี้เป็นสวิงอาร์มอลูมเมียมนะครับก็ถือว่าให้เรื่องของสมรรถนะในการขับขี่มาได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็นอกนั้นตัวที่แผงหน้าปัดเองก็จะเป็น LCD นะครับเป็น LCD ก็ ผมได้ลองเล่นกันไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่าที่แผงน้าปัดเขามีลูกเล่นเอาไว้ให้ผู้ใช้ได้เล่นหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าเอเวอรเรสในการประหยัดน้ำมันนะครับเอเวอรเรสเดินทางระหว่างระยะทางตั้งแต่จุดแรกไปถึงจุดจุดสุดท้ายของเรานะครับก็คือจุดล่าสุดนะครับก็สามารถคำนวณได้ว่าเราจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่รวมถึงอัตราค่าเฉลี่ยแบบเรียลไทม์นะครับ ตลอดการเดินทางเราจะรู้เลยว่าเราใช้น้ำมันในช่วงนั้นประหยัดไปเท่าไหร่ท่า ใช้คันเร่งเยอะแล้มันก็หมดเยอะครับถ้าใช้คันเร่งเบามือหน่อยมันก็จะเบามือไปตามนั้นเพินอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีไฟชิปไลท์มาให้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถตั้งค่าไฟชิปไลท์ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยการตั้งไฟการตั้งไฟชิปไลท์นั้นนะครับก็เดี๋ยวต้องมาต้องมาจอดดิรยเียวันนี้นะครับเพราะว่าก็จะมีขั้นตอนในการเข้าไปตั้งพอสมควรนะครับไฟชิปไลท์ตัวนี้สาม มาตั้งแต่900 0รอบขึ้นไปนะครับจังหวะกระพริบก็จะมีให้เลือกถึงสแบบนะครับกระพริบค้างกระพริบปีแล้วก็อกระพิบเป็นจังหวะนะครับอบอกว่าไฟตัวแสงหน้าปัดตัวนี้เขามีลูกเล่นมาให้ได้เล่นพอสมควรเลยนะครับจะขี่รถกันไม่เบื่อเลยล่ะนะครับที่แผงหน้าปัดเองก็แน่นอนก็จะมีทั้งไฟเดียวว่างนะครับไฟความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวไฟเครื่องยนต์นะครับหากเครื่องยนต์มีปัญหาก็สามารถที่จะรับรู้ได้นะครับด้านขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวแล้วนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับก็จะเพิ่โชว์ตามที่เราได้ทราบกันถัดองมาครับก็จะเป็นปุ่มตัวนี้แหละปุ่มสําคัญครับด้านซ้ายก็ปุ่มซีเล็กด้านขวานี่ก็ปุ่มเ,เป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับปุ่มซีเล็กนี่สามารถเลือกเข้าไปในฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วก็กดเซ็ต อันนี้ผมรูปแบบคร่าวๆผมเชื่อว่าหลายคนเองก็น่าจะน่าจะได้มีความคุ้นเคยกันมาพอสมควรแล้วล่ะนะครับส่วนแฮนด์ก็เป็นแฮนบาร์แบบนี้นะครับด้านซ้ายก็มีปุม่มควบคุมอย่างไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟ ไฟพาสนะครับป e ัญญาเสียงแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านขวาที่เป็นตัวตานอินชินนะครับมาให้ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับก็จะเป็นวิธีการกดลงมาแบบนี้นะครับกดนิดเดียวก็ติดเลยนะครับมาดูในตัวเรื่องของฟิลลิ่งดันนิดหนึ่งนี่ก่อนดีกว่าถังน้ำมันครับถังน้ำมันมีความจุ10บลิตรครับ แต่อัตราค่าเฉลี่ยที่เขาเคลมเอาไว้ก็อยู่ที่40กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็มาดูตัวเบาะตัวเบาะเป็นเบาะชิ้นเดียวแต่ว่าเป็น2ระดับนะครับมีหูจับให้นะครับถ้าโคู่ซ้อนไม่ถนัดจับก็สามารถมาจับที่บาท้ายได้แต่บาท้ายก็จะจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับจับตรงนี้จะถนัดกว่านะครับแล้วก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะเป็นเป็นเครื่องยนต์แบบมีหม้อน้ําครับ เป็นห้องน้ำใบเล็กเครื่องยนต์ขนาด1 5 5ห้าสิบห้ซีซีสีวาลนะครับซิงเกิลแคมก็มีอัตรากำลังอาจอยู่ที่11.6ต่อหนึ่งะครับมีกำลังแรงม้าอยู่ที่19แรงม้าที่10,000รอบนะครับก็เป็นกำลังที่เชื่อว่าใช้งานได้ครับเพราะว่าผมขี่ทั้งในเมืองแล้วก็ในสนามพอลองได้ขี่แล้วก็รู้สึกว่าเออโอเคเครื่องยนต์ขนาดนี้ เหมาะกับการใช้งานแล้วก็สามารถเอาไปขี่ท่องเที่ยวได้นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าจะมาห้เองให้ระบบ VVA มาหรือวาวแปรผันมานะครับเมื่อวาวทำงานอยู่ที่ประมาณ7,000รอบนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นหน้าจอด้วยนะนะครับแต่ถ้าในความรู้สึกของเราเองเราก็จะรู้ได้เลยว่ากำลังเครื่องยนต์นั้นมันมาให้เราแล้วนะเมื่อเกิน7,000รอบขึ้นไปแต่ว่า ส่วนตัวผมเองจะรู้สึกก็อยู่ประมาณที่ประมาณเกือบแปดพันรอบนะครับก็จะรู้สึกว่าเออาลังครึ่งยนในช่วงนั้นเขาดันมาให้นะครับมันก็เลยทําให้การขับขี่สนุกขึ้นอ่ะมาดูในเรื่องของการขับขี่ในสนามหน่อยนะครับการขับขี่ในสนามต้องบอกว่าอาจจะใช้รถผิดประเภทเปล่าเอารถนักเก็ตมาขี่ในสนามแง่ก็อยากจะบอกว่าการขี่ในสนามเองมันก็เราได้สัมผัสกับรถเต็มที่นะครับ ใช้สมรรถนะของรถเต็มที่นะครับที่เหลือเราอยู่ที่การปรับตัวให้เข้ากับตัวรถแล้วก็เพื่อที่จะเค้นสมรรถนะในสนามออกมาให้ได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับตัวแฮนด์เป็นแฮนด์บาร์ท่านั่งต้องบอกว่าท่านั่งท่านั่งที่เขาให้มามีความกระชับนะมันไม่ใช่แค่นั่งแบบสไตล์ทัวร์วริงเพราะว่าพักเท้าเนี่ยมันถูกยกขึ้นมาด้านหลังนะครับพอถูกยกขึ้นมาด้านหลังปุ๊บเนี่ยเท้าเนี่ยเราจะ อยู่ในตำแหน่งที่คล้ายๆกับรถแข่งเลยนะครับจะเท้าก็คือเราจะยกยกถอยกมามันมันจะเป็นออกออกสไตล์รถแข่งแล้วนะครับ <im itation> กเกือบรถแข่งแล้วอีกนิดเดียวเองผมเชื่อว่าถ้าใครได้เคยได้ลองขี่ตัวนี้จะรู้เลยทันทีเลยว่าพักเท้าของ MT 15เนี่ยยกขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับเมื่อพักเท้ายกมาค่อนข้างสูงเนี่ยในการขับขี่ในสนามเองนะครับบอกเลยว่า มันกลายเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องกังวลว่าพักเท้าจะขูดพื้นไหมนะครับเราสามารถพับแล้วเข้าโค้งแล้วเดินคันเร่งออกได้อย่างเต็มที่พักเท้าไม่ขูดพื้นถ้าใครใส่เลสซิงสูตรมานะครับได้เข่าเช็ดพื้นแน่ผมบอกเลยงานนี้นะครับรงพละดีเดินลายดีๆนะครับเดินคันเร่งดีๆนะครับก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเข่ <ๆ S 2> ามันถึงพื้นนะนะครับ <No one S 2> อันนี้ก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็น,เป,นเป็นความสามารถของแต่ละคนที่ ที่ต้องฝึกฝนนะครับที่ต้องฝึกฝนเองนะครับมันไม่ได้ขี่ได้ภายในวันเดียวหรือสองวันนะครับมันก็ต้องใช้การปรับตัวนิดนึงนะครับในยางวันนี้ผมขี่ในสนามด้วยยางที่สภาพค่อนข้างที่จะแข็งครับเพราะว่ายางเติมลมมาน่าจะเต็มพิกัดเลยแหละนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ปล่อยลมยางออกด้วยผมขี่ทั้งอย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่าเพราะว่ามัน เพราะว่าผมเห็นว่ามันน่าจะไปได้แล้วมันก็ไปได้จริงๆครับก็คือมันสามารถขี่จากขี่ในโค้งได้ในโค้งที่สนามไทยแลนด์ก็มีทั้งหมด13โค้งนะครับ้งก็มีทั้งโค้งแคบโค้งกว้างนะครับช็อกอัพทั้งหน้าและหลังที่เป็นอัพไซด์ดาวมาก็ต้องบอกว่าสมกับคําที่เขาได้บอกเอาไว้และได้คุยเอาไว้เลยนะครับว่าชคอกอัพของเขาสามารถซับแรงกระแทกและขี่สนุกได้ในโค้งต้องบอกว่า ในทุกครั้งที่เข้าโค้งผมรู้สึกมั่นใจกับเขาในช่วงแรกผมอาจจะจับจ,ะจะปรับตัวก่อนนะครับแน่นอนไม่มีใครที่จะลงไปถึงระวหวดรถได้เลยนะครับต้องขอปรับตัวก่อนสักสองสารอบเม<อ>ื่อผมปรับตัวเข้ากับรถได้แล้วคราวนี้เราก็ใช้มรรถนะของตัวรถและตัวเราได้อย่างเต็มที่นะครับในการออกจากโค้งที่เป็นโคน้งแคบๆต้องเชนเกียร์นะครับก็ต้องบอกว่า ตัว MT15 นั้นไม่ทําให้เรารู้สึกกล้องเป็นกังวลเพราะว่าเขามีระบบ Assist Slipper Cut มาให้นั่นคือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่เมื่อขี่รถในสนามแล้วเราต้องเชนเกียร์อย่างเร็วนะครับล้อหลังไม่ล็อก,มอกเมื่อล้อหลังไม่ล็อกเนี่ยมันทําให้การขับขี่รู้สึกส,สมูทขึ้นนะครับเช่นเดียวกันมันก็ไม่เกิดอันตรายด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือเหตุผลของการที่ MT ใส่ตัว Assist s l i p p e Cut มาให้เรานะครับมันก็ เนเดียวมันไม่แค่แค่ในเรื่องของในสนามเท่านั้นนะครับการขับขี่ใช้งานทั่วไปนะครับเมื่อคุณต้องการเบรกฉุกเฉินหรือว่าต้องการหยุดรถที่เร็วขึ้นการใช้เอนจิ e นเบรคเข้ามาช่วยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้ามาทาให้เรารู้สึกว่าขับขี่แล้วมันปลอดภัยมากขึ้นนะครับรวบเกียร์ลงมาอย่างเร็วๆนะครับแล้วมันก็จะรถมันก็จะนิ่งถ้าไม่มีแอร์ซิสระพัดนะครับล้อหลังมันจะดีดล้อหลังมันจะสั่นนะครับตัว ก็ต้องบอกว่าซึ่งเป็นอันตรายมากซึ่งถ้าหากคนไม่คุ้นเคยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะตกใจกับกับการสั่นหรือการตีของสวิงอาร์มนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆก็โดยเฉพาะรถสปอร์ตก็จะมีการใส่ระบบนี้เข้ามาให้กับผู้ใช้ได้ใช้ด้วยนะครับซึ่งนะฮะก็เป็นคข้าวๆของเรื่องตัว a อ s กซิสติลิปันะครับ นอกจากนั้นแฮนบาร์แบบนี้ถามว่าขี่ในสนามแล้วสนุกไหมรู้สึกมันกลางไปไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเราเอารถเดิมๆเนี่ยมาขี่ในสนามเนี่ยแน่นอนมันต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการขี่เพื่อให้มีความคุ้นเคยกับตัวรถเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ จะทําให้การขับขี่เนี่ยมันมีเกิดความสมดุลมากขึ้นเมื่อชินกับการขับขี่แล้วมันก็จะทําให้การขับขี่นั้นมันตอบสนองและสนุกนะครับโดยรวมแล้ว MG 15คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขีได้ทั้งในสองรูปแบบทั้งในท่องเที่ยวในแบบท่องเที่ยวในการใช้งานทั่วไป ร,รวมถึงการกับขี่มาสนามเพราะว่าหากเพื่อนๆว่าเฮ้ย hey, เอา MT 1 5มาขี่ในสนามได้ไหมก็ต้องบอกเลยว่าในคำตอบที่ว่าขี่ได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ทางที่ดีก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของชุดมาสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดไม่มีหนังก็ไม่มีเุดหนังก็อาจจะต้องขี่เซฟเซฟหน่อยนะครับทุกว,วันนี้ผมเองก็ขี่เซฟเซฟครับ,บไม่ได้แบบบูมากนะครับโอ้ ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมการรับฟังการจับตัว MT15 ที่ได้มาขี่ในสนามวันนี้นะครับอการใช้งานดีนะครับระบบออีกอย่างท,ที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องระบบเบรกเขาให้มาถึงแม้จะไม่มีระบบ ABS นะครับแต่ก็เป็นเบรกที่ผมรู้สึกว่าเออมันมั่นใจนะเมื่อเราเบร์เติมคันเร่งแล้ว ถึงจุดที่เราจะต้องยกและจะต้องเบรกเพื่อที่จะเลี้ยวเข้าโค้งนะครับเบรกเขามั่นใจได้ว่าเอาอยู่นะครับในความเร็วท็อปสปีดในสนามผมเองไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะนะครับกว็วิ่งทางตรงก็อยู่ประมาณร้0ยร้ประมาณแค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้เค้นเยอะนะครับเพราะว่าขี่คนเดียวนะครับก็ขี่ไปเรื่อยๆดีกว่าเก็บข้อมูลดีกว่านะครับ <Yeah. S 1> ก็เลยทำให้ไ,ไม่ได้ใช้ในเรื่องของอัตรา พัตส์ปีดเข้ามา มาพูดคุยในคลิปนี้นะครับในตัวนี้ราคาก็ยังยืนอยู่ที่98,500บาทนะครับก็ยังเป็นราคาที really ่สมเหตุสมผลอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีและฟังก์ชันที่ามาฮ่าให้มานะครับก็จัดว่าเป็นรถที่น่าใช้น่าขี่คันนึงเลยทีเดียวนะครับก็ด้านท้ายก็ผมเกือบลืมไปว่าไปท้ายก็จะเป็นการ ยืดเป็นติดกับบางคนนะครับตัวนี้ก็สามารถไปาตัวได้จบไปครับในคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคนที่อยากจะซื้อรถในคลาสของร้อยอาสิบมาขี่มาใช้งานแล้วจะสามารถใช้งานในรูปแบบไหนก็ได้นะครับรวมทั้งรูปร่างหน้าตาเขาเองก็ต้องบอกเลยว่า ไม่แพ้ใครจริงๆนะครับด้วยความหน้าตาที่เขามีความเป็นเอกลักษณ์ผมว่าสวยนะผมถ้าในส่วนตัวเองอันนี้ส่วนตัวผมเองนะครับถือว่าเป็นหน้าตาที่มันล้ํายุคดีจริงๆนะครับบางคนอาจจะว่าเหมือนกับเหมือนเหมือนพี่ศาสตร์อะไรนะครับก็ต้องบอกว่าเข้ากับคอนเซ็ปต์เขาเลยนะครับนะครับก็ได้มาสัมผัสกับตัว MP15 ก็คงจะขอบคุณเพื่อนๆน,น,น,นะครับที่มารับฟังผมในคลิปนี้ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ก็ขอลาไปก่อนด้วยครับสวัสดีครับ